สวัสดีค่ะ Kru ChaCha นะคะ วันนี้ Kru ChaCha จะมาทำพอดแคสต์เรื่อง ระหว่างการทำงานออฟไลน์กับออนไลน์นะคะ แบบไหนแตกต่างกันและแบบไหนได้เงินมากกว่ากันนะคะ เอาละค่ะ การทำงานออฟไลน์กับออนไลน์ต่างกันตรงที่ลักษณะการทำงานและความยืดหยุ่นนะคะ ส่วนออฟไลน์ก็มักเป็นงานที่ต้องไปทำงานสถานที่จริงอย่างเช่นออฟฟิศหรือโรงงานหรือสถานที่ทำงานนั้นโดยมีนายจ้างเป็นคนกำหนดนะคะ ทำงานตามเวลาที่กำหนดสถานที่ทำงานนั้นๆ ส่วนงานออฟไลน์และออนไลน์มีลักษณะและข้อดีข้อเสียที่ต่างกันก็คือ งานออฟไลน์นะคะ ต้องไปทำสถานที่เฉพาะเจาะจงอย่างเช่นออฟฟิศหรือโรงงานนะคะ ส่วนงานออนไลน์ค่ะ สามารถทำที่ไหนก็ได้ที่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ และออฟไลน์ก็มักเป็นการทำงานที่ตายตัว แต่งานออนไลน์เนี่ยก็จะมีความยืดหยุ่นในการทำงานและจัดสรรหาเวลาได้ค่ะ และเรามาพูดถึงนะคะ ผลตอบแทนนะคะ ผลตอบแทนเนี่ยอาจจะต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับประเภทของงานและอุตสาหกรรมนั้นๆ งานออฟไลน์บางประเภทเนี่ยอาจจะให้รายได้มั่นคงกว่า แต่งานออนไลน์อาจจะมีศักยภาพในการสร้างรายได้ที่สูงกว่า โดยเฉพาะถ้าคุณมีทักษะที่ตลาดต้องการนะคะ เอาละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานออฟไลน์หรือออนไลน์ก็ตามนะคะ ต่างก็เป็นงานที่สร้างรายได้ให้เราและครอบครัว แต่ถ้าคุณมีความสามารถก็สามารถหารายได้สองทางนะคะ กับการทำงานออฟไลน์และออนไลน์ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ฝากขอบคุณที่ติดตาม Kru ChaCha ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ